คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง16คุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอน
หายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับ มันจะมาง่วงตอน ที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้นะครับ ง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับ ต้องใช้ยาระบาย3 วันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับ เพราะมันถ่ายไม่ออก ถ่ายออกมาก็เป็น ก้อนๆเหมือนขี้กระต่ายก้อนๆก็เป็ดๆงั้นวันไหนถ้า กินเหล้าหรือกินสุราเนี่ย วันนั้นอ่ะ ถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับแดงติดคอหานเอา ตอนนั้นยังไม่ได้ไปหาหมอเลย ก็คิดว่าตัวเองเป็นริดสีดวงตอนนั้นท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะ ผมก็ซื้อแต่ยาหมอ ร้านขายยามากินยาแก้อักเสบแก้ริดสีดวงผมก็ซื้อ ตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ย ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอก หมอก็เลยนัด อัลตราซาวด์ ไปเจอนี่เจอ นิ่วในถุงน้ำดี ไขมันพอกตับโอ้มาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครเลยครับ
ผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับ สาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงนี่คือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ในวงเหล้าในวงการที่เพื่อนเขาดูดบุหรี่อะไรอยู่นั่นนะคือเราต้องไปทำงานกลางคืนด้วยครับไอ้กับการที่เป็นนักแต่งเพลงอยู่ในห้องอัดเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปคือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดี จนวันหนึ่งเราก็ได้ไปหาหมอ เราก็ไปตรวจเลือดไปตรวจอะไรนั่นนะคุณหมอก็บอกว่าคุณเป็นโรคตับ